สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องน้องจ๋าเหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะมารีวิว เลเวล50กันนะ เลเวล50ได้อะไรบ้าง ได้ ห้องทั่วไปเพิ่มอีก1ห้องนะคะ ได้กล่องคูณ3ได้ หมุนคูณ50 50ได้เพชร1,000แล้วก็ ช่องโปรไฟล์สติกเกอร์ใหม่1นะคะ จะไปหมุนกัน จะเกลือหรือเปล่า50ครั้ง ก็หมุนครั้งละ10เลยนะ เกลือมากค่ะ หมุนอีก เกลือเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้อะไรใหม่เลย เหมือนเดิม ไม่มีอะไรใหม่เลย ได้ปีก5ดาว นะ จะเป็นปีกแบบไหน แบบนี้ได้ไหม1อันเนาะ อีก ได้5ดาวแค่ครั้งเดียวเอง1ดาว 5โอ้ย เกลือนะคะ ได้5ดาวแค่เดียวเอง โอเค สี่ดาว อะไรเนี่ย รัดเกล้าเจ้าแห่งขุนนาง ลองไปเปลี่ยนดูนะ จะเป็นยังไง อีชี แบบนี้เหรอ สวยไหม ไม่ชอบนะ วันนี้ยังสวยกว่า ปีก ดูปีกค่ะ ปีก สีเหลือง ขอบสีออกเขียว ไม่ใช่ ลองเท่านี้ แล้วก็จะมาเปิดกล่องกันดูนะ อันนี้มีแล้วอ่ะ ไม่อยากได้ อันนี้ไม่ได้แต่เตียงนอนจะทำห้องเป็นโรงแรมดีกว่าไหมเนี่ย ได้แล้วเนี่ยสระน้ำแสนงดงาม โอเค ก็ได้อยู่ ตัวนี้มีใหม่ไหมเนี่ย หนึ่งนะ ไม่ได้ ได้ชุดวันหยุดมาหนึ่งชุด ไม่เปิดดีกว่า ดูโฆษณาแป๊บหนึ่งนะ ไปดูโฆษณามา อ้าว เปิดยากจังเลยกระเป๋าใบเนี้ย เฮ้ย ได้อะไรไม่ได้ ได้แล้วโอเค แล้วก็เปิดอีกนะ เอาใบนี้แหละ เอาไม่ออกที่ เกลืออีกแล้ว เกลืออีกที เพชรจะหมดนะ โอเค แล้วก็เราได้อะไรมาใหม่ ชุดนี้ใช่ไหมลอง แล้วก็เลเวล50มันก็จะมีนี่ด้วยนะ ขึ้นมาบนห้องสุดท้ายได้นะ แต่คลิปนี้มันจะยาวไป คลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่กดไลค์กด Subscribe ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่จ๋าด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ